สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู เก้า เรื่องสุดว้าวที่ประเทศไทยติดอันดับกันนะครับ ผมเชื่อว่าประเทศไทยของเรามีเรื่องราวน่าทึ่งมากมาย บางคนในประเทศนี้อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำ คุณคิดว่าในสายตาต่างชาติ ประเทศไทยเราขึ้นชื่อเรื่องอะไรกันบ้าง มีอะไรที่เอาชนะประเทศอื่นได้บ้าง วันนี้ได้ทำสำรวจโพลสถิติเจ๋งๆ ที่มีชื่อเสียงของประเทศเรา จะเป็นอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยนะครับ เรื่องที่หนึ่ง อาหารไทยอร่อยที่สุดในโลก คงไม่ต้องบอกนะครับว่าอาหารประเทศเรารสจัดจ้าน ใครได้กินก็ติดใจ ผลสำรวจของ ซี เอ็น เอ็น จากการจัดอันดับสุดยอดอาหาร เมนูอันดับที่หนึ่งก็คือแกงมัสมั่นของประเทศไทย ที่คนทั่วโลกร่วมใจโหวตว่าเป็นเมนูที่ต้องไม่พลาดที่จะลิ้มลองเลยนะครับ เรื่องที่สอง ชานมเย็น เครื่องดื่มอร่อยที่สุดเป็นอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของโลก จากอาหารแล้วก็มาต่อที่เครื่องดื่ม จากโพลเครื่องดื่มยอดนิยมชนะใจก็คือน้ำเปล่า แต่อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ตกเป็นของชานมเย็นของประเทศไทย เจ้าชาสีส้มรสชาติหวาน กลมกล่อม ดูเหมือนจะถูกปากทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ โดยสูตรของแท้ต้องกินที่ร้านรถเข็นนะครับ เรื่องที่สาม ชาวไทยใช้ Facebook กว่า สี่สิบห้า ล้าน account จากผลสำรวจของ Facebook เองได้ออกมาเปิดเผยว่าประเทศไทยนิยมเล่น Facebook นานกว่าชาติอื่นๆ โดยมี account Facebook คนไทยมากกว่า สี่สิบห้า ล้าน account ทำให้ประเทศไทยมีคนเล่น Facebook มากที่สุด สี่ ใจบุญอันดับ เก้า ของโลก สถาบัน ซี เอ เอฟ ได้เก็บสถิตินักใจบุญของโลก ทั้งการบริจาคช่วยเหลือการกุศล จิตอาสา ปรากฏว่าของประเทศไทยเราได้ถูกจัดอันดับให้เป็นอันดับ เก้า ของโลก เพราะมีเหตุอุทกภัยในประเทศอื่น มักจะมีเงินจากประเทศไทยอย่างสม่ำเสมอ และคนไทยยังนิยมเป็นจิตอาสาและทำการกุศลอีกด้วยนะครับ ห้า เมืองที่มีการแข่งขันด้านท่องเที่ยว อันดับ สาม ของอาเซียน World Economic Forum ได้จัดอันดับประเทศไทยมีศักยภาพการแข่งขันทางด้านท่องเที่ยวเป็นอันดับ สาม ของอาเซียน เพราะประเทศเราพร้อมตั้งรับพัฒนาด้านธุรกิจท่องเที่ยวเสมอ โดยเฉพาะด้านงานบริการนักท่องเที่ยวเป็นปัจจัยทางธรรมชาติทำให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ หก กินหวานมากที่สุดในโลก กรมอนามัยได้รายงานว่าคนเราควรทานหวานแค่วันละ หก ช้อนชา เพื่อสุขภาพที่ดี แต่ผลสำรวจออกมาว่าคนไทยติดหวานมากกว่า สาม เท่า หรือเฉลี่ย ยี่สิบ ช้อนชาต่อวัน ทำให้พบโรคเบาหวานและโรคอ้วนได้มากขึ้น ยังไงก็ระมัดระวังตัวด้วยนะครับ ลดหวานกันด้วยนะครับ เรื่องที่ เจ็ด เหมาะแก่การขายของออนไลน์ อันดับที่ สี่สิบสอง ของโลก องค์การสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนาได้รายงานว่าประเทศที่มีความพร้อมด้าน อีคอมเมิร์ซ หรือการขายของแบบออนไลน์มากเป็นอันดับที่ สี่สิบสอง ของโลก เหมาะแก่การพัฒนาเศรษฐกิจแบบดิจิทัล แปด ดื่มสุราเยอะเป็นอันดับที่ สี่สิบเอ็ด ของโลก คนไทยขึ้นชื่อเรื่องการสังสรรค์ปาร์ตี้ ทำให้ติดอันดับประเทศที่มีผู้ดื่มแอลกอฮอล์สูง โดยเฉลี่ย หนึ่ง ปีคนไทยดื่มแอลกอฮอล์ ยี่สิบจุดสาม ลิตรต่อคน ส่วนใหญ่นิยมดื่มเบียร์กันถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าห้าเจ็ด เราเคยติดอันดับ ห้า ของจำนวนผู้ดื่มแอลกอฮอล์เยอะและยังสร้างอุบัติเหตุจากการมึนเมาสูงอีกด้วย เมาไม่ขับนะครับ เรื่องที่ เก้า อันดับที่ สิบเอ็ด สำเนียงเซ็กซี่ ซี เอ็น เอ็น ได้จัดอันดับสำเนียงภาษาอังกฤษที่ฟังแล้วรู้สึกเซ็กซี่ ประเทศไทยของเราอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด เพราะด้วยความที่ออกสำเนียงแบบวรรณยุกต์ทั้ง ห้า มีจังหวะคล้ายเพลง ทำให้ชาวต่างชาติฟังแล้วรู้สึกชอบใจ และนี่ก็คือ เก้า เรื่องที่น่าว้าวที่สุดในประเทศไทยนะครับ และคุณคิดว่ามีเรื่องอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ เผื่อยังไม่เจอ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ